ยังรถขาดเลย โอ้ อยู่ดิน อยู่ดินจักล้อรถจนขาดอันนี้
หลาย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยสตาร์อยู่ดินลายล้อทั้งอยู่ดินทั้งหามน้ำว่านี่เกือบจนขาดพี่น้องเอ้ย ทางสร้างเพิ่นกำลังเท บันไดพี่น้อง สบายดีสบายดีสวัสดีเนาะพี่น้องกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตาเด้อเนาะ ในตอนนี้ก็อยู่บ้านสาวตาคือเก่า ทางสร้างเพิ่นกำลังเท บันไดพี่น้อง หากระเทศแล้วขันหนึ่ง ขันสอง อ้ายขันนี่แหละบ่ได้มีบ่ขันลุ่มนี่
ก็
โอ้
นี่ก็เปลี่ยนไปเลย
เพิ่น เทหัวบันไดกำลัง เทนะพี่น้องเนาะ เพราะว่า เผื่อเมื่อนี่อาจจะแห้งพี่น้องเอ้ยหรือว่าเทไว้เนาะ ก็สิบ่ให้ เป็ดไก่หมูมาขึ้นแล้วเนาะพี่น้องเจสิเป็นห้อย แต่เฮือนน้องคือเฮือนน้องปลานะผัดแถวนั้นผัดมาน้องปลาผัดลายนะพี่น้อง เป็นห้อยอยู่เฮือนเรา ลายโพดแล้วเนาะนี่
เออ
โอ
ลาย้โพดลายหมด เต็มลงโลกมัน มันคง
ทางสาวต้าเพิ่นก็ยู่ดินไปถมทางบ่เนาะ ไปยู่ดินไปถมทางบ่สาวต้า โดยสบายดี
สบายทางไหนที่สองทาง
โอ้ เพราะว่าทางเฮือนเขาเฮือนเพิ่นนี่ อันนี้รอพี่น้องเอ้ย รถมาส่งนั่นส่งนี่จนสิคา ปูนมันยังรถขาดเลย โอ้ ยู่ดิน ยู่ดินจักล้อรถจนขาดอันนี้
หลาย
โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ
มันเลย
เจ้าก็หยิบเอาแล้วว่า หรือว่ามันขาดอะไร หรือมันหลุดซื่อๆ บ่
บ่ มันขาดเลย
โอ้ยเนาะ พอหยิบเอาแล้วเฮาว่า <laughs> หรือว่าเอาเหล็กลวดก็ได้ <laughs> จี้แทงหยิบเอาห้อยเอา โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ เหล็กตะปูเนาะ เป็นไงหนึ่ง สาวต้ายู่ดินหลายล้อ ทั้งยู่ดินทั้งหาบน้ำว่านี่เกือบจนขาดพี่น้องเอ้ย มันก็สิอยู่อยู่บ่เอื้อย ยันว่าย่างไปรุดน้ำ
บ่ เฮิงๆ จึงรุดเท่านั้น
โอ้
กันแนบเอาแบบนี้แล้วรุดเลย
สิได้เป็นเฮียเป็นเจ้เลยก็เปลี่ยนเกิบใหม่เลยเนาะ
ยังเป๋เอ้ย
ยังเหลือจักล้อซะนี่นะ ยังเหลือจักล้อวะ สิไปอยู่ใส่อีกนี่ยังเหลือจักล้อ
บ่ เฮากวาดแล้วแล้ว
โอ้
อนามัยแล้วหมดแล้ว
อนามัยแล้วเอาขี้ฝุ่นขี้เหงื่อมาโห้ยใส่หน้าบ้านหน้าเฮือนเพิ่น พี่น้องเอ้ยเนาะ เอามาเบิ่งทางเพิ่นผู้นี้กะ ทางในพี่กะกบเงียนๆ อยู่พี่น้อง สองเฒ่าเพิ่น ถึงว่าตาสบายดีเนาะ
หลายหลายโพด
ใส่หลายโพดเกินเนาะ มี FC ย่องมาหลายแล้ว เพิ่นน่ะสร้างมาเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดงาม
ว้าวแล้วเนาะ ตัวที่ว่าเฮ็ดบ่เต็มนะ คือสาวต้าเพิ่นมักมานี่พี่น้องเอ้ย เราเว้ากันเรียบร้อยเบิดแล้วเด้
สาวต้าแล้วว่าบ่ให้ใส่เต็มบ่
เออ เพิ่นบ่ให้เฮ็ดบันไดเต็มห้อง
โอ้
มักมานี่เพิ่นว่า
เอาแล้วก็ให้มันหลุดเนาะ หลุดจากกันพื้นเฮือน
ของแท้ขึ้นอยู่กับผู้มัก คือเพิ่นเว้าแหล้ว
แม่นแม่น
เออ ถ้าเฮามักเฮาก็งามเนาะ
แม่น นี่เฮาอยู่เฮาก็เอาตามเฮามักเลยเนาะ
เออ ถ้าบ่มักก็บ่งาม
แม่น ผู้เฮ็ดนี่เฮ็ดได้ ได้สั่งแนวใดได้เบิดเนาะ
ก็ได้
ຖືວ່າ ໂອ້ ເອົາອອກຫຼາຍເຕີບເນາະ.
ເອີ ອອກຫຼາຍເຕີບ. ບໍ່ຕ້າລະບໍ່ຮູ້ໄດ້ ຂຶ້ນໄປເຮັດໂຍງໆ ມັນແໜ້ນເດ້ ດີແຕ່ມັນບໍ່ທະລຸ.
ມັນທະລຸອອກອີກແລ້ວ ງານເຂົ້າອີກແລ້ວເພິ່ນເນາະ.
ໂອ້ຍ ເຮັດເອງເລີຍເດີເຈົ້າ ບໍ່ແຮງເດີຂ້ອຍ.
ຕອນແລກນຶກວ່າຊິໃສ່ອີກ ແບບວ່າແນວນອນຫັ້ນນະ.
ໄດ້ສາມຊັ້ນ
ມາແລ້ວກັບ ມາແລ້ວກັບ ມາແລ້ວເນາະ ມັນເປັນ ຊິເປັນຄະລຳໜຶ່ງມາກ ວ່າຍັງຊິເທໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ ເທກັນປອກກັນເປື້ອນຢູ່ ໄດ້ນະ ຈະປູນເຮືອກະເທຄືບໍ່ຕ້າ.
FC ເພິ່ນຖາມເຂົ້າມາວ່າ ເປັນຫຍັງຝັ່ງລາວຄືມັກເຮັດຫົວບັນໄດຂ້າງເຮືອນ ເພິ່ນວ່າ.
ນີ້ກໍບໍ່ຕ້າກໍບໍ່ຈັກແນ່ທີ່ວ່າ ອັນນີ້ນະ ໄດ້ຍິນພໍ່ຍິນແມ່ ຫຼືວ່າອີ່ປຸກອີ່ປຸ້ຍເພິ່ນເວົ້າວ່າ ເພິ່ນບໍ່ຢາກໃຫ້ເຮັດຫົວບັນໄດເຊິ່ງໜ້າບ້ານໜ້າເຮືອນ
ຫຼືວ່າເຊິ່ງກັບປະຕູຫຍັງເນາະ.
ແຕ່ມັນຄະລຳແບບໃດນະບໍ່ຮູ້ຫັ້ນນະ.
ໄດ້ຍິນແຕ່ເພິ່ນວ່າ
ມັນຄະລຳ.
ວ່າ FC ເພິ່ນຖາມ ສ່ວນມາກເຫັນຝັ່ງລາວຄືເຮັດແຕ່ບັນໄດຂ້າງເຮືອນເພິ່ນວ່າ ແຕ່ວ່າຝັ່ງໄທຖືເດີເພິ່ນວ່າ ຄຳວ່າອັນເຮັດຫົວບັນໄດອັນປິ່ນຂ້າງໃສ່ ປິ່ນໜ້າໃສ່ຕາເວັນຕົກຫັ້ນນະ. ຈັກເພິ່ນວ່າທາງຝັ່ງໄທຖືເພິ່ນວ່າ ບໍ່ໃຫ້ໃສ່ຫົວບັນໄດທາງຕາເວັນຕົກວ່າ.
ເວົ້າແລ້ວກະ ແຕ່ທາງຝັ່ງໄທຖືນະ ແຕ່ວ່າມັນຖືແບບໃຜມັນ ທາງຝັ່ງລາວກະຖືແບບໃຜມັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄືສາສະໜານີ້ຄືກັນ ບໍ່ມີສາສະໜາໃດດີຫຼືວ່າບໍ່ດີເນາະ.
ແມ່ນ.
ມີດີແລ້ວກໍບໍ່ດີ ບໍ່ດີນີ້ກໍຄືຜູ້ບໍ່ຖື ຜູ້ບໍ່ມັກ.
ແມ່ນ.
ດີນີ້ກໍຄືຜູ້ຖື ຄືຜູ້ມັກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຜູ້ເຮົາຖືເຮົາມັກ ເຮົາວ່າດີເນາະ.
ທຸກໆສາສະໜາມັນກໍມີດີແບບໃຜແບບມັນນະ. ແມ່ນ. ນີ້ຄືກັນ ຄືກັນກັບເຮົານັບຖື ບາງຄົນກໍນັບຖືຜີ ແມ່ນ ບາງຄົນກໍນັບຖືສາສະໜາພະເຈົ້າ ພະເຈົ້າເນາະ ວ່າໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາແຮ່ທີ່ເປັນຫຍັງບໍ່?
ຢ້ານແຮ່ບໍ່ພໍ.
ແຮ່ຄືນ້ອຍໆແທ້ວະ.
ຄືມີແຕ່ນ້ຳປູນແທ້ບໍ່?
ເອົາ ລົດຍັງປະ ຍັງລະບາດ.
ອຶບ ອຶບ ຫາເລີຍ. ສ່ວນມາກມັນຢາກມີແຕ່ນ້ຳຫຼາຍເນາະ. ນ້ຳເຮຍ.
ໃສ່ລະ ບໍ່ໄດ້ເອົາ
ໂອ້ ມັນບໍ່ພໍເຮຍເຮົາວ່າ.
ໂອ້ຍ
ຖືກໜ້າເຈົ້າຂອງອີກອະ. ທາງນັ້ນເພິ່ນຮ້ອງທ້ອງເນາະ ຍັງກະພໍຂຶ້ນເນາະ.
ຈັບໄປແນ່ເລີຍ.
ຮຽບຮ້ອຍສາມຂັ້ນ.
ຢູ່ບໍ່ລະ? ໂອ້ ໃຫ້ມັນ
ມັນໄຫຼເນາະ.
ບໍ່ຍາກດອກບັນໄດນີ້ເຮົາ
ຈັ່ງໃດມັນສະໝັກທຳກໍຢູ່ ເປັນຄັນໄດ
<laughs> ງາມແລ້ວບັດນີ້.
ມັນມີແຮ່ ມັນແຂງເນາະ ແໜ້ນໜາດີ.
ຊ່ອຍກັນເຮັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ແມ່ນວ່າແບບໄປວຸ່ນວາຍຫຍັງກັນໄດ້ເນາະ ແບບວ່າຊ່ອຍກັນຈັບຊ່ອຍກັນບາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຈັ່ງແລ້ວໄວ ຫຼືວ່າຈັ່ງແບ່ງເບົາກັນກັບຊ່າງໄປເນາະ ເພາະວ່າຊ່າງນີ້ກໍເປັນພີ່ນ້ອງກັນກັບທາງເມຍບ່າວຕ້າ ກໍສ່ຳພີ່ນ້ອງດຽວກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
3 ໂມງກະ
ວ່າລັດທາງເດີ.
ສາວໄລເພິ່ນຫາກະເມືອ ມາແຕ່ເຮືອນນ້ອງປາເນາະ. ຍັງເປັນນ້ຳລວງຢູ່ຊັ້ນນະ.
ໂອ້ ແຮ່ບໍ່ເສຍຫາຍດອກ ແຮ່ເຍອະແຍະ.
ຍັງຫຼາຍຢູ່ເນາະ ຊ່ຳຊິເຮັດ.
ແໜ້ນຕຶງໆເລີຍ.
ບໍ່ແລ້ວກໍເຮົາໃສ່ຊາຍຫຼາຍກວ່າແຮ່ເນາະ.
ຍັງຊິຂັດມັນຢູ່ໃດ ຍັງຊິຂັດ ຍັງຊິສາບຢູ່ເດ້ ປະຕູກະຕີຈ້າມັນ.
ພໍຍັງຊິສາບ ຍັງຊິຂັດຢູ່.
ແມ່ນ ຍັງຊິສາບຢູ່.
ທາງນີ້ກໍໃສ່ບານປະຕູພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມີຄົນກຸ້ມເນາະ.
ປາ ໂຕພໍດີເລີຍ ເປະເລີຍ.
ຕັ້ງແຕ່ກົບໝາບານນີ້ປັບເລີຍ.
ເອີ
ຮອບດຽວ
ຮອບດຽວ ບໍ່ຕ້ອງກົບຫຼາຍຮອບ.
ດຽວເນາະ ຕົວນີ້ ແບບພໍດີເລີຍຕົວນີ້.
ຄັນວ່າຜູ້ສາວແບບສົມສັດສ່ວນເລີຍນະ.
ມື້ອື່ນຖືວ່າກ້ຽງນະ ມື້ອື່ນ.
ແມ່ນ ເຂົາວ່າ
ນີ້ຍັງບໍ່ຍູດຢູ່
ຂໍແຕ່ຢ່າໃຫ້ອັນໝາບໍ່ນຸ້ມລາວມາຢຽບກໍພໍ <laughs> ຢ້ານໝາຍຫ້ອຍໄວ້ນະ.
ຫ້ອຍໄວ້ບໍ່ເປັນດອກ ເພາະວ່າເພິ່ນຍັງຊິຖົມຢູ່ເດ້.
ເອີ
ເພິ່ນໂບກເດ້ນ້ອງແວວຕາ ເພິ່ນໂບກຄືຜານີ້.
ເອີ ໂບກ
ເອີ ໂບກໄວ້ຊີ້ເດ້.
ໂອ້ຍ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຂັດເນາະ ຍັງຊິຂັດຢູ່.
ໂບກນີ້ບໍ່ໄດ້ ມັນຍັງແດງ.
ແລ້ວເພິ່ນກໍຈັບຫຼ່ຽມໄວ້ ແລ້ວກໍເທອັນປູນນີ້ເຮົາລວດປະ ຈົບເລີຍ.
ເປັນຮູບຮ່າງບັນໄດຮຽບຮ້ອຍບັດນີ້ເນາະ.
ບາງຄົນເພິ່ນກໍມັກບັນໄດພີ່ໃດບໍ່ໄດ້ ບາງຄົນ
ບາງຄົນກໍມັກໜ້າບ້ານ
ເອົາຢູ່ພີ້ ພີ້ແຫຼະ
ຄົນກໍມັກຂ້າງນັ້ນ.
ເອົາເລີຍ ບໍ່ມັກເລີຍນະ.
ສຳລັບບ່າວຫວຽດເດ້
ຂ້ອຍຢູ່ພີ້ເດ້ຂ້ອຍນະ
ຂ້ອຍຄືກັນ.
ແບບນີ້ ທີ່ນັ່ງ ນັ່ງ ອ້ອມເລີຍ ຍ່າງນີ້ໂຄ້ງແນບເຂົ້າປະຕູ ຖ້າຄົນຄິດອອກວ່າ
ນີ້ກໍຄັກແບບໜຶ່ງ ເລືອກຄັກແບບໃຜແບບມັນ ງາມແບບໃຜແບບມັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄົນມັກ ຂ້ອຍເຮັດບັນໄດມາ ນີ້ໃຫ້ມັນເຕັມ ປະມານນີ້
ເຮັດກວ້າງໆເນາະ.
ເຮັດບ່ອນນັ່ງອ້ອມໄປຫັ້ນ ນັ້ນກໍແຕ່ໂຄ້ງໄປຫັ້ນ.
ບໍ່ຕ້າເດ້ ບໍ່ຕ້າເດ້.
ຮະ ເຮົາກໍເລີຍລຸ້ນກັນແລ້ວຊິແຄບນະ ນີ້ຂ້ອຍມາ ຍັງຢູ່ບໍ່? ນີ້ທີ່ມັນຍັງເວົ້າຂ້ອຍຢູ່ ກໍຍັງກິນໃຫ້ກິນເອົາກິນເອົາຢູ່.
ເຮີອີກເດ້.
ໂອ້ ຕະ ອີເດຍຄໍອີກເນາະ. ຖ້າເປັນບ່າວຕ້າເດ້ ຫົວບັນໄດຈະມັກຊົງໃດ ໝູດໃດ ແບບໄປທາງໃດ? ມັກຊົງນັ້ນເນາະ ເຈົ້າກໍມັກທາງນັ້ນ ເພາະວ່າມັນລວງໄປເລີຍເນາະ ມັນຍາວໄປເລີຍ. ແລ້ວແຕ່ຜູ້ມັກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຂກຄົນມາກໍຍອກໆ ມານັ່ງໂຮມຢູ່ແລ້ວ.
ເອີ
ເພາະວ່າເປັນຫຍັງຂ້ອຍຄືມັກນີ້ ເຮືອນຂ້ອຍຕິດໜ້າທາງນີ້ເດ້.
ເອີ ເຮືອນເຈົ້າກໍປິ່ນໜ້າທາງນີ້. ເມື່ອກໍເວົ້າເຮືອນເພິ່ນນີ້ມີຮູບມີຮ່າງຂຶ້ນມາແລ້ວບໍ່?
ເພິ່ນຍັງບໍ່ຕົງເຕົາ
ເພິ່ນຍັງວ່າຮູ້ຈັກວ່າໄດ້ສາວໄດ້ຊິວ ເພິ່ນເວົ້າຖາມເວົ້າໄປຊື່.
ເອົ້າ ຖາມແບບສົມມຸດເຮົາໄດ້ເນາະ
ເປັນແລກຢູ່ແລ້ວ ແລ້ວກໍໄດ້.
ວ່າຖ້າເປັນເຮືອນເຮົາ ຫຼືວ່າເຮົາໄດ້ນີ້ ຊິເຮັດຫົວບັນໄດແບບໃດ?
ງາມເດ້.
ມາເບິ່ງຢູ່ແບບນັ້ນເນາະ. ຍັງແຕ່ຂ້ອຍແຫຼະ ເຮືອນອັນຫຼັງດຽວ ກໍຍັງທັງເຮັດທັງຢູ່ນຳກັນເລີຍ.
ນີ້ຮູບລູກສາວ ຖາມລູກສາວ ເຮຍແຕ່ໝູ່ເຫັນນຳນະ.
ລາວເບິ່ງແບບເຮືອນບ່າວຕ້າທີ່ວ່າເພິ່ນມັກສຸດໃຈເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຊິເຮັດ
ໂອ້ ມີແຕ່ຮູບລູກສາວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຊິເຫັນນຳໝູ່ຢູ່ບໍ່?
ເອີ ໃຊ່ ນີ້ແຫຼະນີ້.
ໂອ້ ຊົງນີ້
ໃຊ່ ນີ້ແຫຼະ. ໂອ້ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຕົກແຕ່ງແບບນີ້ນະ ແຕ່ວ່າຊົງສະໄຕນີ້.
ບ່າວຕ້າ ສົມມຸດວ່າເຮົາຕົກແຕ່ງນີ້ ປ້າ ສຸດຍອດເລີຍເນາະ.
ໂອ້ ເງິນນັ້ນແຫຼ້ວ.
ຫຼັງນີ້ນ້ອຍ ຖ້າວ່າແຕ່ງກໍບໍ່ເທົ່າໃດແສນ.
ແມ່ນ ອັນນີ້ເພິ່ນເອີ້ນຊົງຫຼັງຄາຫຼັງດຽວ. ຊົງໜ້າດຽວ.
ຄວາມມັກຂ້ອຍນະ ສາມແມ່ລູກຂ້ອຍມັກນະ.
ສາມແມ່ລູກບໍ່?
ແມ່ນ.
ເຮືອນນ້ອງປູປານີ້ບໍ່?
ແບບໃດ?
ເອົາ ສາມແມ່ລູກ ເຮືອນນ້ອງປູປາ. ແມ່ນບໍ່? ເຮືອນຊິບິນນີ້.
ເອີ ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດ ຂ້ອຍບອກບໍ່ຖືກ ແບບມັນຕ້ອງຕົກແຕ່ງຫັ້ນນະ ມັນຈັ່ງງາມເນາະ.
ແມ່ນຄືກັນ ແຕ່ງນະ ນີ້ກໍແຕ່ງເສົາ ແຕ່ງຫຍັງລວດລາຍ
ແຕ່ງລວດລາຍຫຍັງຂຶ້ນ ໂອ້ຍ ຄັກໆ ຈັກຍາມໃດດອກ. ຫຼັງນັ້ນກໍຈູດຂີ້ເຫຍື້ອພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເສົ
າແລ້ວມາສົ່ງແລ້ວບໍ່ ຫຼືຍັງ?
ຍັງ ເພິ່ນວ່າເບິດປະມານອີກສອງສາມມື້ ຄືຊິຖອກເບິດຄູ່ອັນແລ້ວ.
ໂອ້
15 ຕົ້ນເດ້.
ຕົ້ນລະເທົ່າໃດ?
ຕົ້ນລະ 1,200.
ຖ້າວ່າເປັນຕົ້ນເຮັດຮົ້ວຄືເຮືອນນ້ອງໝູນີ້ຕົ້ນເທົ່າໃດ?
4 ແມັດ 4 ແມັດ 50 ຕົ້ນລະ 1,200 ໜ້າ 18.
ອັນນີ້ໜ້າຫຍັງອັນນີ້?
ໜ້າ 15.
ເອີ
ໃຫຍ່ກວ່ານີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ໃຫຍ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ເວລາເຮົາແຕ່ງເສົາກໍງາມ ມັນຕໍ່ເສົາໃຫຍ່.
ອັນນີ້ 15 15 16 17 ປະມານນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ນະ ຊຸມເຈົ້າເວົ້າລົມແຮງບໍ່?
ເອົາດິ ເອົາເບິ່ງ
ເອົາແລ້ວນະ ວ່າຕາ
ເອົາ ໃຊ້ບ່ອນໃດນີ້ເນາະ ຈະເຊົ້າແລ້ວ. ໂອ້ ມີແຕ່ນີ້ນະ ນີ້ນະ ຂອງມືນະ
ຂອງມືນະ.
ໂອ້ ລື່ນກັນໜ້ອຍດຽວເນາະ ລືມບໍ່ຫຼາຍ.
ມາແຕ່ງແລ້ວມັນໄດ້ໜ້າເຊົ້າພໍດີນະ.
ແມ່ນໆ ເພື່ອແຕ່ງເນາະ.
ເຮັດເປັນຫັ້ນໄດ້ບໍ່ຕາ ເຮັດເປັນຫັ້ນຄ່າ.
ນີ້ວ່າເລື່ອງເສົາເຮືອນ ບໍ່ຕ້າ ຜູ້ວ່າເຈົ້າແບບຊ່າງຊົງຊ່າງເສົານີ້ ເຮືອນແບບລາຫົວຊີ້ ລາຄາເທົ່າໃດ? ເຮັດລາຫົວຊີ້
ລາຫົວນີ້
ແມ່ນ
ຕົ້ນລະແສນ.
ໂອ້
ต้นละแสน ตะกี้ต้น 60,000 กีบ ตอนนี้พุ่งเป็นแสนนึงละ
มีหยังก็แพงเนาะ เครื่องกับปูนแหละพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้ ทั้งแพง
ปูนก็ทำไปแก้เอาเองอะ 90 ปูนแดง
โอ้
เพิ่นมาส่ง 95
เดี๋ยวเฮาอันปูตากะโลนี่ใช้ปูนหยัง
ปูตากะโลก็ต้องปูนแดงที่บอก เพราะว่ามันใส่มันแห้งไว
โอ้
ปูตากะโลนี่ปูนแดงบ่
บ่ได้ยินจ้ะ
ปูตากะโลปูนแดงบ่ ถามเพิ่นว่า เขียว เขียวบ่
โอ้ หรือว่าปูนแดงเนาะ ถ้าปูนแดงแบบแพง มันก็แพงปูนแดงเนาะ พี่น้องเอ้ย
หนึ่งมาบาทนี่เก่งไว้
เขียว
ปูนที่ได้บ่นุ่มกุ้มใจมาแต่ไสก็เอามาข้อบ่นะ
อ๋อ เพิ่นน่ะ
ตรงนี้ของเรา โอ้ หล่อแท้ ขึ้นเลย
ไปสิคือบ่เป็นผู้หญิงมาย่องแล้วหรอ
สาวตาให้หัว
เออ สาวตาตาเขียวเฮ็ดได้เนาะ
เรียบร้อย เป๊ะเลย
เอามาเบิ่งสองเฒ่าเพิ่นก่อน
เฮ้ย เรียบร้อย เอาพี่น้องมา
โอ้ มาจับใส่ลาพี่ ของแนวมาลี่เฮ็ดอยู่พี่เนาะ หมู่บ่เห็นนะ
ตัด
แล้วบ่ถือสลับเลยเนาะ
ตัดแน่เนาะ
ตัดแน่
ว่าแต่นี่นี่ต้องจับสองคน ได้คนเดียวได้นี่
คันใช้ไฟถึงกันหอด กูก็กูกบไฟเนี่ย
แม่นตัดมือเจ้าของแล้วบ่ ทางนั้นก็แง่นๆ อยู่พี่น้อง มาทางนี้ก็ใส่มือเลยเหมือนกันนี่
มาปาดนะ ตกแต่งนั่นแม่นแล้วนะ มือนี่ เรียบร้อย บัดนี้ ลองดู เพราะว่าสายไฟมันน้อย
มันบ่ทั่วถึงกันเนาะ
ไฟบ่แฮง
ไฟบ่แฮงนะ
ไฟบ่แฮง ไฟบ่แฮง เพราะว่าเฮาบังคับมันหลายกันนะ ไฟขาดไป
กองเติมมันแล้วสิช็อตระเบิดเนาะ มันใส่ไฟบังคับหลาย
สายไฟขาด ไฟบ่แฮงแบบมันมาบ่สะดวก เผลอๆ อันนี้ก็มาสิตายเด้อ
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้เพิ่นเฮ็ดต่อออกมาข้างนอกก่อน เดี๋ยวมืดๆ จักหน่อย ทางนี้ก็เพิ่นพากันใส่วงกบอีกพี่น้องเอ้ย พอดีเป๊ะแล้วบ่บัดนี้เนาะ ไม้นี่คือสิเบาเนาะเอื้อยเนาะ ถ้าเป็นไม้แดงนี่โอ้ หนักแล้ว
ใส่นะคะ
ຕອນມື້ນີ້ຫາກໍໄດ້ໃສ່ຢູ່ກອງໜຶ່ງ ເພິ່ນກໍແບ່ງວຽກກັນເຮັດຫຼາຍບ່ອນເນາະ. ນີ້ໃສ່ລາຍຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຜູ້ໜຶ່ງເຮັດຫົວບັນໄດ ຜູ້ໜຶ່ງຄົນປູນ ຜູ້ໜຶ່ງ ສອງຄົນເອົາໃສ່ບານ ສາມຄົນເນາະ ດຽວນີ້ ອັນນັ້ນຄົນປູນເຮັດຫົວບັນໄດ. ນີ້ກໍບານໃສ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ໃສ່ພວງມາໄລເກາະຮຽບຮ້ອຍ. ມີອຸປະກອນພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ພວກນີ້ຍັງບໍ່ພໍດີເນາະ ມາກົບໃສ່ໃໝ່ອີກ ພໍດີເລີຍ. ເຮືອນເຮົານະ ທຳອິດນີ້ໃສ່ພໍດີໄປແລ້ວ ພັດໂຍກໄປເດ້ ເປັນປະຕູໃຫຍ່ນີ້ ໂຍກຫ່າງໄປ ມັນໂຍດເດ້.
ໄມ້ບາງທີເຂົາຈະໄມ້ດິບ.
ແມ່ນໆ ບາງເທື່ອມັນຫ່ຽວ ປອງອອກປອງອຽມນີ້ໄປແລ້ວນີ້ ຫ່ຽວ ຊ່ອງເຢັນເບິດ. ບາງເທື່ອມັນກໍແຕກ ມັນຖືກແດດຫຍັງ.
ນີ້
ເພື່ອຊິໃສ່ໄດ້ບານໜຶ່ງກໍແມ່ນຂອງງ່າຍໆເນາະ.
ໂອ້ຍ
ເພື່ອຊິຫາແນວພໍດີອີກ. ເພາະວ່າໄດ້ຍິນເຂົາວ່າຕິດບານນີ້ຍາກເດ້ ຕ້ອງໃຊ້ເວລາເຫິງ.
ແມ່ນເລີຍ.
ແຕ່ມາກໍໄດ້ບໍ່ເນາະ.
ເອີຍ ຕຳມະຂໍ້ອີກແລ້ວໄດ໋.
ມີແຕ່ກິນບໍ່ໄດ້
ຜູ້ເພິ່ນນະກິນບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນເປັນກະເພາະ. ປ່ຽນກັບເວລາເປັນຫັ້ນເປັນນີ້ຄະລຳນີ້ ປ້າໂຕ ເອີ ຢາກກິນຈ້ອຍໆເລີຍ. ບໍ່ນຸ່ມ ອັນແຈ່ວຂ້ອຍອັນນັ້ນເດ້ ນັ້ນນະ ຖ້ວຍອັນນັ້ນ ເພິ່ນຕຳແຈ່ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ມີໃສ່ປາແດກໃຫ້ຕາດອງຢູ່ຄັນກົດ.
ແຈ່ວຫວຽດ ບ່າວຫວຽດເອົາແຈ່ວທີ່ຂ້ອຍຕຳມານີ້ ມາໃສ່ກັນໂລດ. ບໍ່ ຖ້ວຍຕົວນະ ຖ້ວຍຕົວນະ ເອີ ເອີ.
ອ້າວ
<laughs>
แซ่บเนาะ แจ่วกินมะกอกมันจะแซ่บ
ผู้ทางสาวต้าคนกลุ่มๆพี่น้องเอ้ย จะได้สิอยู่คุ้มจนมันใหม่พุ่นบ่น่ะ อย่าฝนตกเนาะยันบ่ใหม่ เพื่ออะไรไข่ย่อยไปแล้วก็ได้ จุดขี้เหงื่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นอาละไม มาแวะเบิ่งสวนผักอีกก่อน เออ จะได้คือเอิ้นด่วนแท้
งานนี้สาวต้องรีบทำแล้ว
จะได้มีอะคือว่า
เดี๋ยวนี่
วันละหนึ่งลูกนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของคุณแน่นอน แน่นอนว่าไขมันของคุณจะค่อยๆลดลงอะโวคาโดเนี่ยช่วยทำให้อิ่มท้อง
ข้อยก็ให้เมียข้อยทานก่อนพุ่นน่ะ
แถมยังมีงานวิจัยนี้บอกเลยว่าการทานอะโวคาโดช่วยทำให้ไขมันหน้าท้องเนี่ยลดลงได้แถมอะ
บ่ให้กินข้าวบ่แบบ
นาน
โวคาโดเนี่ยยังมีไฟเบอร์ที่สูงมาก ช่วยทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราไม่สูงจนเกินไปอะโวคาโดยังมี
ยังเอิ้นแล้วมั้ยเบิ่งกันนี่
เออจมมีหน้าท้องเนาะ
ลูทีนแล้วก็ซีแซนทินเหมือนในไข่เลย
โอ้มีอยู่
คนมีหน้าท้องให้กลัว
จะช่วยบำรุงสายตา
อืม
คนบ่มีหน้าท้องนะสิบอกให้
ทำให้สายตาและการมองเห็นของเรา
แม่นบ่
เออก
ดีขึ้น ที่
ู
เขาว่าเฮากินดีอยู่ดีบ่
สำคัญคือเขามีโอเมก้า 3 ที่สูงมาก
ดูกู
ที่จะสามารถช่วยลดระดับไขมันเลว
ยอิ่มพี่ดีงาม
LDL แล้วก็เพิ่มระดับไขมัน้ดี
โอ เถอะเนาะ
HDL ได้ด้วยแถมเขา
เนาะเฮ็ดเป็น
พูด
ยังช่วย
มัน
เตียงบ่
เรื่องระบบไหลเวียนเลือด
ให้คือนี่แท้
คือกะแล่มแท้เนาะ
ช่วยการทำงาน
เนาะ
โอ้ยเพิ่นใจแข็งเด้
ของหัวใจให้ดีขึ้น และยังช่วยทำให้สมองดีขึ้นอีกด้วย
เออคือมันแซ่บเนาะ
น่า
โอเมก้า 3 เป็นไขมันที่ร่างกายสร้างเองไม่ได้
น่า
การทานอะโวคาโดก็จะยิ่งช่วยเพิ่มจุดนี้ได้ด้วยสำหรับใครที่ไม่มีโรคประจำ
แต่แซ่บแท้เนาะ พี่น้องเอ้ย
อ่า
ตัวแพรแนะนำลองทานวันละหนึ่งลูกกัน
อยากคืออันเป็นเฮ็
เฮ้ย
ดูได้นะ
ดขายอีหยังนะ
ผู้ลางคนกับเปกเขาว่ากินบ่ได้ให้กว่าคนบ่มักหมักทุเรียนแน่
คะใครอยากลดสัดส่วนอยากลดไขมันเนี่ยลองทาน
เอามันบ่ได้
ข่อยยังบ่เคยกิน
บ่ได้หวานแล้วก็มันอยาก
คือ หมักแตงจางนี่
ผู้บ่มักนี่อยากคิวๆ อยากคิวๆแบบมันแบบโอ้ยบอก
โดช่วยทำให้
ข่อยเห็นอยู่ว่าสิชื่อลองมึงบ่จังหมากว่ะ
เอาน้องหมูรักไอ้ลูกตัวไหน
โดย
ไส
เอ๊ะ
โอ
เอาไปเอาลูกผู้ใดมาน่ะ
้ ห่วยเนาะบ่เห็นกัน
โอ้ไปไทยดำมือนึงก็ได้ลูกแหละ
ด้ามมือพัดได้ลูกมาเลยเนาะ
เอามาแต่ขอนแก่น
เอาว่าแต่ขอนแก่น
โอ้
เนาะน้องต้นกล้าเพิ่นไปลิ้นพี่น้องเพิ่นเอาไปลิ้นเพิ่นเนาะ
เอาถ้าพ่อกับแม่เพิ่น
พอดีพ่อแม่ได้เฮ็ดเวียกหลายอย่างโดยสบายดีจะได้ต้นกล้าม่วนบ่ไปลิ้นน้ำสาวโม เพิ่นกินหน้าไปทางพุ่นแม่เพิ่นก็ผู้
เฮ็ดคือคนบ่ลืมกันนี่เนาะแบบอยู่น้ำเพิ่นน่ะโอ้ย
กุกกลุกกุกกัวอยู่พุ่นเนาะ
นี่ไอ้ลูกเขยเจ้านี่บ่ตาย
ลืมหัวเฒ่าเลยเนาะ ลูกชายมาหาแล้วหั่น
ไปยินว่ามาพ่อ
ลูกอยากนอนแล้ว
ลูกอยากนอน
ลูกไก่หลานมันนี่
นอนก็ไม่ให้นะเซย
บ่ให้เลย มีแต่ตาเชื่อยๆได้อค่ะว่า ทางผู้นี้เพิ่นก็คัดอันนี้เนาะ ยังบ่แข็งมันยังคัดบ่ได้เนาะ ออนไลน์ ทางนั้นก็เติมพลังอีกแล้วเนาะ ผู้นี้ก็กินบ่ได้ เจ้าจะมาแนมได้เนาะ เจ้าสิอดบ่ได้เด้
กินไม่ได้เจ้า
สิมาส่องเบิ่งนานผักก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นได ใหญ่อยู่บ่เนาะ ใหญ่เบิดแล้วบ่ เอาพี่น้อง ผักนี่เด้พี่น้อง ใหญ่แล้ว แต่ว่าผักอันนี้คือบ่เกิดเลยพี่น้องเอ้ย หว่านผักขึ้นฉ่ายกับจักผักอีหยังวะ สาวแววจื่อบ่ได้เลยพี่น้อง บ่เกิดเลย อันนี้ตัวผักสาวแววหว่านนั่นพี่น้อง อันนี้เกิดอยู่ แต่ก็แบบมะยมมะเยี่ยมคือบ่งามเนาะพี่น้องเนาะ นี่ผักหอมอันนี้ หากะพอเป็นใบแล้วพี่น้อง กำลังฮู้ว่าเป็นผักหอมแล้วบัดนี้ โอ้ เนาะ สำหรับคลิปนี้สาวแววสิขอตัวลาไปก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมมาฟังคลิปให้สาวแวว แล้วก็เบิ่งโฆษณาให้สาวแววเด้อ คลิปนี้ก็คือมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ ในการสร้างบ้านสร้างเฮือนของสาวต้าเพิ่นเฮ็ดแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็มี FC เพิ่นย้องกันเข้ามาหลาย หรือว่าชมกันเข้ามาหลายเนาะ เรื่องช่าง จั่งใดก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ ที่ย้องหรือว่าชมว่าช่างเพิ่นเฮ็ดสวยเฮ็ดงามเนาะ จั่งใดก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ ทั้งสาวแววและบ่าวต้าบ่าวเวียดก็ดีมุกดีใจหลายๆ เนาะ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ไปพบไปพ้อกับสาวแววในคลิปต่อไปเด้อ จั่งใดก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อ จั่งใดก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี ไว้พบไว้พ้อกันในคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย